ได้ข่าวว่าคุณได้ New PB ใหม่
นี่นะครับ Garmin บอกเราว่า New Personal Record นะครับ Congratulations achieving a new personal best
เอาละครับและสำหรับนะครับ
ฮาล์ฟมาราธอนหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งหก
ชาติและหมดเงินหายนะครับมารับได้ที่เจ้าหน้าที่ทางด้านข้างเวทีได้เลยนะครับ
นะครับ ยอมรับซะดีๆไม่ ก็ล่าสุดเราไปวิ่งแข่งที่งาน Pocari Sweat
อ่าฮะ
ได้เวลา หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที New Personal Record
โอ้โห ยินดีด้วยค่ะ
ของพี่ใหญ่ครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็เลยอยากจะมาสอบถามคุณตีใหญ่ และอยากให้เล่าว่าทำยังไงคุณตีใหญ่ถึงได้ New PB
ครับผมเดี๋ยวเรามาแบ่งปันประสบการณ์กับเพื่อนๆในช่องกันนะครับ คอยติดตามช่องนะครับให้จบนะครับ
ค่ะติดติดตามกันนะคะ อยู่ตรงไหนดีสวนเฉลิมพระเกียรติด้วยเนาะสวัสดีค่ะ ทุกๆคนทุกคนอยู่กับ Sasi หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ Sasi และตีใหญ่ค่ะ วันนี้
ครับผม
เราอยู่กันที่ไหนคะคุณตีใหญ่
สวนเฉลิมพระเกียรติเขาพระตำหนัก
เมืองพัทยาค่ะ
พัทยา
ใช่ไหม
อันนี้เราเป็นจุดที่นักวิ่งส่วนใหญ่ก็จะมาวิ่งกันนะครับ ตอนเช้าๆ ตอนเย็นๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นฮิล เอ่อ เป็นโรลลิ่งนะครับ เป็นขึ้นเขาลงเขานะครับ ประมาณรอบละประมาณ หนึ่งจุดสี่กิโล
หนึ่งจุดสี่กิโลใช่
เป็นการฝึกซ้อมที่ดีมากเลยฮะ
อ่ะ
ข้อดีของที่นี่คือร่มรื่นนะครับ
ค่ะ
แดดจะไม่ส่องครับ ต้นไม้คุมปกคลุมสองข้างทางเลยนะครับ ค่อนข้างดี
ดีงาม
แล้วก็จะไม่ค่อยร้อน กลางวันก็สามารถวิ่งได้นะ
ค่ะ
หรือใครไม่เคยมาวิ่งที่นี่
ใช่ค่ะ
แนะนำให้มาเขาพระตำหนักนะครับ เอ่อ มาร์กจุดเขาพระตำหนักใกล้ๆสทรเก้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็วิ่งมาที่เขาเรียกว่าอะไรนะ วิหารเซียนอะไรสักอย่าง
การที่เราจะมาตรงนี้นะคะ เขาจะมีบอกเลยว่าสวนเฉลิมพระเกียรติเขาพระใหญ่นะคะ เปิดปิดเวลาตีสี่ถึงยี่สิบสองนาฬิกาเป็นพัทยา City Public Park นะคะ โดยเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้เขาก็จะมีบอกเลยว่าหนึ่งรอบเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรนะคะ คุณจะเริ่มไปวนไปวนมาได้สองแบบนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีผู้คนนะคะ มาวิ่งกันนะคะนู่นค่ะ คุณตีใหญ่ไปนู่นละค่ะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์แกต่อนะคะเขาเขาเหนื่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ดิฉันอยากจะทราบว่า คุณตีใหญ่เนี่ยนะคะ ในการทำ New PB เนี่ย จะทำไปเพื่ออะไรคะคุณตีใหญ่ ยังยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ค่ะว่าเขาจะทำกันเป็นเพื่ออะไรคะ
คือจริงๆการทำ New PB เนี่ยก็เป็นเป้าหมายเล็กๆ อันหนึ่งที่เราจะต้องทำให้สำเร็จเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายใหญ่ เป้าหมายใหญ่ของเราก็คือ ก็คือบอสใหญ่แห่งวงการมาราธอน
คืออะไร
ถนนบอสตันมาราธอน ทีนี้บอสตันเนี่ยสำหรับอายุที่ใหญ่เนี่ยจะต้อง qualify ที่
เท่าไหร่คะ
สามชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนะครับ
โห
แต่ว่าสถิติปีที่แล้วนะครับ ลบไป เจ็ด นาทีนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าต้องได้ต้องได้สามชั่วโมงสิบแปดนาทีก็คือลบ สามสองห้าลบ ลบไปเจ็ดนาที <laughs> เหนื่อยใช่ขึ้นครับ
คุณคุณต้องวิ่งก็ได้นี่มันขึ้นเขา
โอ้ย
เออแล้วไงต่อ
ก็คือก็คือสามชั่วโมงสิบแปดนาที นั่นหมายความว่าเพจที่เราจะต้องทำให้ได้คือ สี่จุดสี่สอง นะครับ
โหยยากมากเลยนะคะคุณ
ระยะมาราธอนหมายความว่ามาราธอนเพจจะต้องทำให้ได้ สี่จุดสี่สอง นะครับ
ค่ะ
และล่าสุดเราที่เราไปวิ่ง Pocari Sweat ที่เราได้ New PB เนี่ย pace เราอยู่ที่ สี่จุดสี่ห้า นะ
โอ้
แปลว่าอะไร ยังห่างอีกไกล
ค่ะ
เส้นทางยังยาวไกลนะครับ ฉะนั้นหน้าที่ของตีใหญ่ก็คือ ซอยเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายเล็กๆเล็กๆก็คือจะทำ New PB ในระยะฮาล์ฟมาราธอนระยะ สิบ กิโลนะครับ สามารถที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆเป็นตามลำดับขั้นเพื่อที่จะไปให้ถึง สี่จุดสี่สอง ที่ระยะฟูลมาราธอนนะครับ
อ๋อนี่คือเป้าหมายของคุณใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วเมื่อกี้ที่คุณเดินมาคุณก็กำลังขึ้นเขาเท่าตำหนักคุณก็จะวิ่งทำไมคุณเดินได้ค่ะเขาไม่ได้ห้าม
เดินได้ค่ะเขาไม่ได้ห้าม
ที่คุณจะทำ New PB ก็คือคุณก็รู้แล้วว่าสิ่งที่คุณทำอันแรกก็คือคุณก็ต้องมีเป้าหมายว่าจะไปบอสตันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณก็เลยจะต้องทำ New PB
คือ
แล้วการทำ New PB เนี่ยของคุณเนี่ยคุณทำยังไงคะ
การตั้งเป้าหมายเนี่ยข้อแรกก็คือว่านี่คือการสร้างแรงบันดาลใจในการวิ่งนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีตัวนี้นะครับเป็นตัวตัวตั้ง หลังจากที่เรามีเป้าหมายแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาวางแผนการฝึกซ้อมนะครับทำยังไงให้เราสามารถฝึกซ้อมได้ตามโปรแกรมที่เราวางไว้ โดยที่เรายังคงพัฒนาการวิ่งได้อย่างต่อเนื่อง มี
อ๋อ
ข้อที่สองนะครับที่อยากจะบอกเพื่อนๆก็คือ ความสำคัญในการฝึกซ้อม คุณต้องอย่าลืมว่าต้อง ListenToYourBody นะครับ ฟังเสียงร่างกายของคุณ เพราะว่าร่างกายของคุณเนี่ยจะเป็นตัวฟ้องว่าคุณควรจะซ้อมต่อหรือพอแค่นี้
ค่ะ
<laughs> หรือพักนะครับ
ค่ะ
หรือบางครั้งเนี่ยการซ้อมของคุณเนี่ยอาจจะอาจจะหนักเกินไปนะครับ ร่างกายต้องการพักผ่อนเนี่ยร่างกายก็จะมีเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ที่จะบอกเราอย่างเช่น เจ็บขาเมื่อยน่องปวดร่างกาย หรือว่ามีอาการรองช้ำหรือเกิดอาการบาดเจ็บ เราก็ควรจะต้องปรับเปลี่ยนโปรแกรมให้เหมาะสม
คุณบอกว่าให้ ListenToYourBody เนี่ยฉันก็อยากจะรู้นะคะว่าแล้วเราฟังร่างกายของเราแล้วเนี่ยเราจะต้องปรับเปลี่ยนยังไงล่ะคะจะเข้าใจได้ยังไงว่าร่างกายเราตอนนี้เราจะต้องฟังแบบไหน
คือ listen เป็นคำถามที่ดีนะคุณ Sasi <laughs> การฟังเสียงร่างกายของเราเนี่ยเอ่อส่วนใหญ่นักวิ่งเนี่ยต้องการพัฒนาความเร็ว
เออ
พอพัฒนาความเร็วเนี่ยจะเกิดอาการบาดเจ็บ การบาดเจ็บจากความเร็วเนี่ยเป็นอุปสรรคของนักวิ่งในการฝึกซ้อมที่ให้เกิดการพัฒนา
ค่ะ
ถ้าเราไม่บาดเจ็บเราก็จะฝึกซ้อมได้อย่างต่อเนื่อง ความเร็วเราก็จะพัฒนาขึ้นแต่ถ้าเราบาดเจ็บปุ๊บ
จริง
เราจะต้องหยุดการพักฝึกซ้อมหรือลดการความเร็วลงเพื่อที่จะเซฟร่างกายเราในการพัฒนาต่อไปดังนั้น
แล้วเดี๋ยวนะคะคุณใหญ่ๆถ้าเราถ้าเราบาดเจ็บเนี่ยมันจะไม่สนุกแล้วนะคะใช่ไหมคะเราอย่าบาดเจ็บเลยจะดีกว่า
ใช่ มันไม่ใช่ไม่สนุกอย่างเดียว คุณจะคุณจะต้องพักและคุณจะไม่สามารถไปต่อได้ คุณไม่สามารถบรรลุเป้าหมายของคุณได้
อืม
ถ้าคุณบาดเจ็บ ฉะนั้น ListenToYourBody คือฟังว่าร่างกายเราฟ้องว่าอาการบาดเจ็บเริ่มมา เราจะต้องปรับเปลี่ยนโปรแกรมให้เหมาะสมกับร่างกายเรา
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ครูดินเคยกล่าวไว้นะครับ
ค่ะ
ว่านักวิ่งส่วนใหญ่ใจร้อน
อ๋อ
ใจร้อน ใจร้อนในการพัฒนาความเร็วตัวเองมากจนเกินไปจนลืมฟังเสียงร่างกายของเราว่าร่างกายของเราเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปครูดินให้ดูบ้างครับ
คือนักวิ่งในปัจจุบันนี้เราใจร้อนนิดนึง
อ๋อ
คือเรามักจะเน้นไปในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของสถิติ
ครับ
โดยที่ฐานพื้นฐานของเราเนี่ยยังไม่แน่นพอ
ครับ
กูอยากจะฝากก็คือในเรื่องของการที่จะพัฒนาในเรื่องของสมรรถภาพทางร่างกายในพื้นฐาน
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทางกลไกหรือความแข็งแรงความอดทนให้อยู่ในสภาวะที่เราสามารถที่จะปรับตารางซ้อมให้มีความเข้มข้นที่มากขึ้น
อืม
ก่อนที่จะเข้ากระโจนเข้าไปสู่ความเข้มข้นทันที
ครับ
มันไม่เหมือนนักกีฬารุ่นเก่าๆนักกีฬารุ่นเก่าๆเขาเป็นนักกีฬาตั้งแต่เด็กๆนะครับ
ครับผม
แต่ในปัจจุบันนักวิ่งเราส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานแล้วหรือเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน
ครับ
ก็มาออกกำลังกายในช่วงวัยกลางคนหรือหรือวัยที่สูงขึ้น
ครับผม
ฐานความแกร่งทางร่างกายมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าจะเริ่มอยากจะให้เริ่มจากการสร้างฐาน
ครับผม
ของตัวเองให้แข็งแรงขึ้นมาก่อนแล้วก่อนที่จะเข้าไปสู่การฝึกซ้อมที่มันมีความหนักมากขึ้นเพราะการบาดเจ็บมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
อืม ครับ มันมันไม่ง่าย
ถ้าถ้าเราไม่มีฐานของความแข็งแรงเนี่ยการรักษามันยาก
อ๋อ อาจจะไม่เหมือนเดิม
ไม่อาจจะไม่เหมือนเดิมหรืออาจจะไปกระทบต่อชีวิตบั้นปลาย
ครับ ครับ
ซึ่งเราทายไม่ได้ไงครับว่า
ครับ
พอถึงวัยนึงที่เราร่างกายเราสึกหรอขึ้นมาหรือว่าเอ่อมันตามวัย
ครับผม
แล้วร่างกายขอคืนน่ะ
ไม่ได้แล้ว
ในสิ่งที่คุณทำไปอ่ะ
เอาคืนเนาะ
เขาจะเอาคืนอ่า
ครับ อืม ก็คือว่าคุณดินฝากว่าอย่าใจร้อน
นี่อันตราย อย่าใจร้อนครับ
ครับ นักวิ่งอย่าใจร้อนค่อยๆพัฒนา
อย่าใจร้อน
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
มาวางเป็นมาวางเป็นกระบวนการวางเป็นระบบสร้างฐานตัวเองบริหารร่างกายให้เป็นยืดเหยียดให้ดี
ครับ
นะเราพักผ่อนให้ดีรับประทานอาหารให้ถูกต้องซะ
อืม
การซ้อมก็ให้อยู่ในพอเหมาะพอควรกับต้นทุนคือต้องรู้ต้นทุนตัวเอง
ครับ
ว่าเรามีขีดระดับการฝึกซ้อม
ครับ
ความหนักได้ระดับไหน
ครับ รู้เรียนรู้ต้นทุนตัวเอง แล้วก็อย่าใจร้อนค่อยๆพัฒนา
ครับ ใช่
ขอบคุณครูดินมากๆเลยครับผมที่ทำให้ความคิดดีๆ
ครับขอบคุณครับ
ข้อคิดดีๆ กับพวกเราขอบคุณครับครูดินครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ที่ตี๋ใหญ่ทำเนี่ยเราก็พยายามพัฒนาความเร็วของเราทีละขั้นทีละขั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราพบว่าเวลาเราเนี่ยดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ มันอาจจะดูไม่เยอะสำหรับบางท่านอาจจะมอง เอ้ย ผมได้วิ่ง เอ ที เอ็ม ได้ หนึ่งจุดสี่ห้า หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้า
ค่ะ
แล้วก็มาวิ่งที่บางแสน ยี่สิบเอ็ด ที่ หนึ่งจุดสี่สอง ก็พัฒนาความเร็วประมาณ สาม นาที ทีนี้จากบางแสนเนี่ยมาโพคาริเนี่ย เราใช้เวลาประมาณ สาม สี่ สี่สัปดาห์เนาะ
อืม
เราก็สามารถที่จะลดความเร็วได้อีกประมาณ สอง นาทีจาก หนึ่งชั่วโมงสี่สิบสอง เหลือ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ หมายความ
จะบอก จะบอกว่าการที่จะลดเวลาลงจริงๆนะมันดูเหมือนว่าง่ายๆจริง
นิดเดียว
แต่ว่ามันยากนะคะ
เหมือน
เดี๋ยวนะคะ ขอบอกนิดนึงว่าตอนนี้ที่เราเดินเนี่ย ไม่ใช่ว่าพักนะคะ มันขึ้นเนินชันมาก ก็เลยเดิน เนินชันมากนี่จะให้ดูเนิน
จริงๆที่ที่อยากจะชี้ให้เห็นคือเวลาเราพัฒนาเนี่ยเราเราควรจะต้องมีเอ่ออย่าตั้งเป้าหมายเยอะจนเกินจนจนร่างกายเราอะรับไม่ไหว
ค่ะ
รับไม่ไหวหมายความว่าร่างกายเรามันก็จะฟ้องอาจจะเป็นรองช้ำ
อ๋
อาจจะเป็น
อ
ชินสปรินต์หรืออาจจะเป็นแฮมสตริง
อ่าฮะ จริง
อะไรเงี้ยเกิดอาการบาดเจ็บเพราะว่าการปรับเปลี่ยน พฤติกรรมในการฝึกซ้อมหรือเราเราตั้งเป้าหมายที่มันมันท้าทายเกินความ ความเร็วความการพัฒนาของร่างกายของเรา มันก็เลยเกิดอาการบาดเจ็บ มีอีกเรื่องก็คือเมื่อวานนี้ผมมีได้ไปลงคอร์ดเอ่อวันพุธนะครับ
ค่ะ
วันพฤหัสเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเราล้ามากเราแต่จริงๆเราต้องไปซ้อม easy recovery run
ค่ะ
แต่เราเราเราล้าเรามีอาการล้าที่เท้าแล้วก็เหมือนมันมันมันรู้สึกว่าเราไม่พร้อมอ่ะ
อืม
เราก็ตัดสินใจพัก
ค่ะ
เป็น
คนที่มาวิ่งบนเขาก็สามารถมาเข้าห้องน้ำได้นะคะ ที่ ที่วัดพระใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำค่อนข้างสะอาด แล้วก็เราสามารถทำบุญค่าน้ำค่าไฟ ส่วนด้านบนเนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะมาไหว้พระ เรามาวิ่งแล้วเราก็มาไหว้พระได้ด้วยนะคะ หัวพญานาค แล้วเราก็สามารถขึ้นไปไหว้พระที่วัดพระใหญ่ได้เลยค่ะ อันนี้เราก็ได้รู้ไปแล้วสองเรื่องนะคะ คุณตีใหญ่มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะประสบมา
เรื่องที่สาม ที่เราอยากจะแนะนำก็คือ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
stick to the training plan
โอเค คืออะไร
อยู่กับแผนการฝึกซ้อมนะครับ
ค่ะ
อยู่กับแผนการฝึกซ้อมเนี่ย อยากจะสอบถามคุณ Sasi ว่าเวลาเรามีโปรแกรมวิ่งเร็วอย่างเช่น interval ลงคอร์ดเนี่ย
ค่ะ
หลายๆคนน่ะก็จะวิ่งไม่ได้นะครับ
ค่ะ
หรืออาจจะไม่ได้ตามเป้าเพจที่เราต้องการ รู้ไหมว่าเพราะอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
เออไม่รู้ดีมาก <laughs> เดี๋ยวจะบอกให้ คือวางแผนการวิ่ง interval หรือลงคอร์ดเนี่ย มันเป็นการวิ่งเร็วมาก
ค่ะ
แปลว่าคุณต้องการพลังงานที่เยอะ ถ้าคุณไม่มีพลังงานที่เยอะหรือความพร้อมคุณไม่มีเนี่ย คุณก็จะไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้
อ่าฮะ
ทีนี้การที่จะมีพลังงานที่เยอะเนี่ย
ค่ะ
หมายความว่าคุณจะต้องพักผ่อนก่อนหน้านี้ให้เพียงพอกับหนึ่งคือการนอนหลับ
อ๋อ
การกินอาหาร
เออ
ความพร้อมการกินการนอน
เออ
และก็การฝึกซ้อม
ค่ะ
เพราะว่าบางครั้งวันก่อนหน้านั้นเนี่ย คุณโปรแกรมคุณ Recovery Run หรือ Easy Run เนี่ย แต่คุณไปวิ่ง
อ่า
เร็วกว่าเพจ
ค่ะ
อย่างเช่น คุณวิ่ง Easy เพจหกเนี่ย คุณต้องวิ่งเพจหกแต่คุณไปวิ่งเพจห้า
ค่ะ
มันก็เกิดการล้า
อ่า
และพอวันที่คุณลงคอร์ดเนี่ย
ค่ะ
คุณก็กำลังไม่เต็มไม่เต็มร้อย
อ่า
อาจจะเหลือแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาคุณวิ่งลงคอร์ด
อ๋อ
หนักๆเนี่ย คุณก็ไม่มีกำลังในการพัฒในการฝึก ฉะนั้นวันวิ่งช้าต้องวิ่งช้า วันวิ่งเร็วต้องวิ่งเร็ว
โอเค
คือการลงคอร์ดเนี่ยมันเป็นการพัฒนาความเร็ว
อันนี้ลงเนินละไปแล้ววิ่งดีกว่า
ครับ ถ้าคุณไม่พัฒนาความเร็วเนี่ย คุณก็จะไม่เร็วขึ้น
อ๋อโอเค
คุณจะเร็วขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณลงคอร์ดได้อย่างเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้
ค่ะ
ถ้าคุณตั้งเป้าหมาย pace สี่จุดศูนย์ แล้วคุณลงคอร์ดได้
ค่ะ
สี่จุดสามศูนย์ เนี่ย
อ่า
ความความเร็วของคุณก็จะพัฒนาไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าเราตั้งเป้าหมายเพื่อที่จะดึงความลดความลด pace เราลงมา
ค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่พร้อมเนี่ย คุณก็ไม่สามารถที่จะลด pace ได้นี่ครับ
อืม
นี่คือความสำคัญของการวิ่งช้า มีความสำคัญไม่น้อยกว่าวิ่งเร็ว
แล้วคุณที่อยากคิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็เดี๋ยวจะสรุปสามข้อให้ฟัง
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง
โอเคสวัสดีค่ะเจอพี่มุกขาแรงแห่งเขาพระตำหนักเพื่อนของเรานะคะจะถามว่าพี่มุกมาวิ่งเขานี่เป็นเวลากี่ปีแล้วคะ
สิบสามปีแล้วค่ะ
สิบสามปีสนามนี่สนามซ้อมนี่
กว้าง กว้างใหญ่
ว่างสบาย
สบาย
อากาศดีปะ
ไม่มีรถอากาศดีค่ะค่ะ
เนาะ จ้า
ไม่มี
นี่ค่ะ พี วีของ อะไรนะมาราธอนพี่
สี่ชั่วโมงสิบห้านาที
นี่เห็นไหมคะคนสอข่าวพัฒนักนะคะขอบคุณพี่มุกนะคะสวัสดีค่ะ คุณตีใหญ่คะที่นี่คือ
อันนี้คือ
อนุสาวรีย์อะไรคะ
เอ่อสสมเด็จเตี่ยเขาสทรเขาสทรเป็นจุดชมวิวของเมืองพัทยานะครับ สามารถชมแหลมบาลีไฮแล้วก็มากราบเสด็จเตี่ยแล้วก็จุดไหว้พระทัดเอ่อจุดประทัด ถวายเสด็จเตี่ยได้ถ้าคนมาทำบุญแล้วก็มาขอพรหรือว่ามาบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาที่นี่ได้นะครับ
ค่ะ
ใครอยากจะได้ New PB ก็
มาขอเสด็จเตี่ย
มาขอพรขอเสด็จเตี่ยได้แล้วก็มาจุดประทัดข้างล่างนี่ ขอสรุปเป็นสามเรื่องที่เราแบ่งปันนะครับ วันนี้ก็คือ ข้อที่หนึ่งก็คือการสร้างแรงบันดาลใจในการวิ่งนะครับ แบ่งแรงบันดาลใจเป็นเป้าหมายย่อยๆ ก็คือการสร้าง New PB ในระยะสั้นลงมานะครับ เป้าหมายใหญ่ซอยให้เป็นเป้าหมายย่อยนะครับ คือการสร้างแรงบันดาลใจในการวิ่งนะครับ เรื่องที่สองที่เราแนะนำก็คือ การ ฟังเสียงร่างกายของเรานะครับ ว่า ร่างกายของเราเนี่ยที่ฝึกซ้อมอย่างหนักเนี่ย มัน สามารถที่จะทนต่อ โปรแกรมที่เราตั้งเอาไว้ได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ
โอเค
ข้อที่สาม
ที่สาม
วิ่งตามแผนที่เราตั้งเอาไว้นะครับ
ข้อที่สามคือการวิ่งตามแผนที่เราตั้งเอาไว้
ช้าให้วิ่งช้า
ค่ะ
เร็วต้องพยายามวิ่งเร็วให้ได้
โอเค
ส่วนใหญ่คนจะวิ่งช้าไม่ค่อยได้
อ่าฮะ
และก็จะทำให้วิ่งเร็วไม่ค่อยได้เหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าถ้าเราช้าได้พักได้พักเป็นเราก็จะพยายามวิ่งเร็วได้คือโอกาสที่จะสำเร็จมากกว่านะครับ
นี่ก็คือสามข้อที่ว่าเพราะอะไรที่เทคนิคของคุณตีใหญ่นะคะ ที่เขาสามารถได้ New PB เนาะ
ครับ
จากงานที่แล้วก็คือ เอ ที เอ็ม พอมาถึงที่โพคาริก็ได้เวลาที่ดีขึ้นและอะไรคะ
และ และเราก็จะไปทำ New PB ที่จอมบึงมาราธอน
ค่ะ
ระยะฮาล์ฟนะครับคาดหวังก็คือ หนึ่งสามเก้า นะครับ มาเชียร์ตีใหญ่หน่อยนะครับว่า
ค่ะ
จะทำได้ไหม
ทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่านะคะ
หนึ่งสามเก้า
กันนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะคะ แล้วก็นำไปใช้ปรับปรับตัวเองนะคะ ปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับตัวเองนะคะ แผนของเราอาจจะเหมาะกับเรา อาจจะเหมาะกับบางคน แต่อาจจะไม่เหมาะกับทุกคนนะคะ ยังไงก็ขอให้พวกเราแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ
มีเพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรก็ฝากแนะนำติชมได้นะครับว่า
ข้างล่างเลยค่ะ
อยากให้ตีใหญ่วิ่งสักเท่าไหร่ <laughs> ลองแนะนำมาหน่อยนะครับ
ค่ะ ยินดีมากๆเลยนะคะ
เม้นใต้คลิปเลยครับผม
ก็ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วค่ะ
เจอกันครับ
ที่เขาพระตำหนักค่ะมะพร้าวเย็นๆค่ะ เย็นอร่อยไหม
อร่อยมากๆ